สวัสดีจ้าพี่น้อง เอาผู้แกะรูปแล้วบัดนี้ เขาขนของออกเบิด เอาผู้แกะ แกะรูปออกไปไว้ ฮ้อนเอาคักพี่น้องเอ้ยแดดแฮงคักนะ
เออแม่ทำความสะอาด
หึ
อันนี้นะ
ทำความสะอาดเบิดนี่ละ ฝุ่นยักษ์ใหญ่ ได้เช็ดเอง พาแม่ๆ ขึ้นไปเบิ่งพ่อปอกับย่าก่อนบัดนี้
เอาถุงดำลงมาใส่
ไป เอ้ย เย็น แม่แดด เนี่ยเวลาหลอดลงมาขนของต่อละ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เอาตู้ เอาของ เอาอีหยังไป ของหลายปานนี้เอาไปไว้จั่งใด เอาไปไว้หม่องใด เนี่ย ตู้ก็คือเอามาไว้ทางนี้ก่อนพี่น้อง โอ้ จ้า
โอ้ มันบ่หันความ
อิหยัง ของหลาบบ่
บ่ได้เข้าไปเบิ่งจักเทื่อ ฝนมันตกหนักแล้วมันใต้ฝามันก็เป็นมูก เบิ่งภูเขามานี่คักแล้ว
โอ้ย ตู้ใหม่ๆ นี่
อันนั้นก็คือกันน่ะ
บัดห้องอันโตของแคทนั่นน่ะ ที่แคทที่ว่าสิพังที่สิทุบนี่แหละพี่น้อง พื้นเฮือนมันต่ำเนาะแม่
มันละ มันอันนั้นมันซึมขึ้น อัน
พื้น
ใส่กับตู้กับหยัง
พื้นเฮือนมันต่ำกว่าของเพิ่นนึง มาที่นี่เฮาปูเฮาหยังอะนะเหมือนแบบ น้ำมันไปขังไปอีหยังอยู่ข้างล่างมาที่นี่มันเป็นละอองน้ำขึ้นมาจากพื้นปูนนะแม่พี่น้อง
เสียหายเอาน้ำมาทุบออก
เราเป็นล้าล่ะมาที่นี่เวลาฝนมาน่ะน้ำมันก็สิท่วมเขาในห้อง ประเด็นนี่ก็คือประเด็นหลักๆเลยที่มันนาอยากให้ทุบ เสียดายก็เสียดายเงินเฮ็ดอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ต้องทุบมัน เพราะว่าขันเฮาอยู่เฮาก็เวลาฝนตกมาหนักๆเฮาก็นอนบ่ได้
เฮ็ด
เพราะว่า
บ่มีเงินเฮาได้เฮาก็เฮ็ดโลด
แม่นช่วงนั้นคือเฮ็ดฝ้าวเนาะเขาที่นี่แล้วเขาว่าเฮ็ดเฮือนฝ้าวมันบ่สมบูรณ์แบบดอก ฮ้อน อิหยัง
เหนื่อยแล้วสองมื้อแล้วเนี่ยยังบ่แล้วอยู่ เพราะว่าพอมันน่าสิได้เทปูนบ่มากก็เลยเดี๋ยวเมียน
ปูนบ่มี
เอาเขา กินเขาเลย เอายกออกมา เห็นบ่
อันนี้ก็คือกันใส่ของหลาย
เออว่ามันน่ะเทของ
ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
มีหมองเมียนต้องเอาขึ้นมาไว้ก่อน ถ้าเฮ็ดทั่วแล้ว
จริงๆอ่ะ ประเด็นน่ะคือ สิเทปูนเทปูนนี่หมองขั้วน้องมานะแล้วก็ยกตู้ยกหยังขึ้นมาวางไว้ก่อน
มาที่นี่สร้างปูนที่ร้านเคยสร้างน่ะปูนเขาเมิดเขาจะมาให้มื้ออื่น เอามาให้มื้ออื่นแล้วก็สิเทมันแห้งแล้วก็จะสิขนลงไป
บ่แม่นบ่เพื่อนที่แรก
ถ้าได้เอาคืนมานี่ก็ ที่แรกมันก็สิได้เท
เออ ที่แรกว่าสิเทปูนข้างล่างแล้วตู้ไปนู่นแล้วก็มั่งเฮือน
เออเทมื้อนี้
มาที่นี่คือปูนเขาบ่มีมื้อนี้ ปูนเขามีมื้ออื่น
กะสิว่าเอาแม่แม่กะสิว่าเอ้ามันมีร้านเดียวบ่แม่นบ่มีร้านเดียวแต่ว่าย่าเคยไปเอาร้านนั้น ย่าไปเอาไว้แล้วย่าว่าเพิ่นได้ไปจ่ายเงินเขา เพราะย่าอยากจ่ายเทื่อเดียว
ก็เว่าง่ายๆคือไปลงบัญชีเขาไว้ไปเซ็นเขาไว้เนี่ยนะพี่น้อง นัดเขาแบบมื้อนี่มื้อนี่เพราะว่ากะแบบฮู้จักกันนำแน่เนาะแม่ก็เลยบ่ได้ยาก
เพราะว่าไปเอาน้ำเหล้าเงินทุกหลังไปเอาน้ำเอาร้านนี้
อืม ฮู้จักนำเพิ่นก็เลยแบบย่าก็เลยว่าเดี๋ยวเอามื้อนี้มื้อนี้เด้อป้าก็นัดกันคุยกัน ก็โอเค บัดทีนี้คือปูนเพิ่นบ่มีบัดนี้คนงานบัดมาแล้วก็สิบ่มีแนวให้เพิ่นเฮ็ด ย่าก็อาผู้ก็เลยว่าจะสักกะเมียนในเฮือนน่ะเลย เมียนแล้วก็ม้างเฮือนตัวนั้นเลย
แต่พอคำได้เอาขึ้นมานี่แล้วก็สิเฮ็ดครัวแล้วก็สิฝนลงได้บัดนี้
กันฝนตกฝนตกนำนะ
เฮ็ดครัวแล้วก็จังสิฝนลง
แต่ว่าเอาเขามากัด ขัดเลี้ยงก็สิก็โอเคอยู่มันก็บ่ได้เบิ่งนี่ดอกเบิ่งหกเบิ่งดอกก็งามอยู่
บ่มีหม้องนอนเมียน ห้องอาแคทหม้องนอนน่ะเต็มหมดเลย
ที่แค่ถ่ายให้เบิ่งก็แล้วถุงเต็มยัดเต็มอยู่
มีแต่อันนั้นนั่นน่ะพวกเครื่องพวกเสื้อผ้าพวกเสื้อผ้าไปคนมาพี่
เสื้อผ้า เสื้อผ้าพวกผ้าพวกหมอน
มึงแน่ แม่จมเลยจมใส่ปั่นพอมันนะ แท้ที่สิเอาผ้าห่องใส่ล้อแล้วก็จังฮู้อยู่ว่า มันถูกฝนกะ
มันเป็นไม้
กัน เวลาเฮามาเนี่ย
อ๋อเอาห้องใส่รถมาเลย
เอาใส่ล้อมามาโจมแต่มันหักกันกับล้อมันหักบาดนี้นะ
ก็เลยแตก เอาเนี้ยมาปรุงเอา
โอ้ย
เขาว่าเอาอีหยังก่อน
เอากาวเขาเอาไม้อัดเขาเอากาวมา
เออเอาไม้อันมาเฮ็ดเป็นห้อยคือเก่าแล้วกันเอากาวหยอด ขินรุดซะเลย
ยาสิอาบน้ำบ่ได้อาบจักเที่ยดอก ตามเพิ่งนี่แหละ บ้านตามเพิ่งบ้านนอกนอกบ้านนอกนี่ล่ะ
มันนอกเฮาเรียวๆ
คำบ่เฮ็ดก็บ่แล้วเฮ็ดแล้วก็สิไปโพน้ำฮ้อน
ฮ้อนอีหลีพี่น้องมันแดดมันแห้ง ฮ้อนแบบฮ้อนเอ้าเลยอ่ะเอ้าเฮ็ดปวกวะ เฮ็ดปวกเฮ็ดละโงกวะ
แล้ว รถดินเขาพันมาลงเพราะว่ามันอัน ผู้ช่วยเราไป อันนั้นเดินอันนั้นอยู่คนช่วงบ่ายมันจะไม่ได้ลงก็ได้
อืม